กาลครั้งหนึ่งในป่าแสนวิเศษ มีนางฟ้าใจดีอาศัยอยู่ที่นั่นด้วย ภารกิจของนางฟ้าคือดูแลพืชและสัตว์ให้อยู่ดีมีความสุข บ้านนางฟ้าเป็นที่ส่วนตัวสำหรับพักผ่อนและทำกิจกรรมผ่อนคลายของนางฟ้า เธอจึงขอสงวนพื้นที่นี้ไว้ได้ทำงานบางอย่าง เช่นผสมสมุนไพร ทำอาหาร และทดลองสูตรที่คิดค้นขึ้นเอง หอมจัง คงใช้ได้ละ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ทำแม่พิมพ์แบบต่างๆ <laughs> วันต่อมานางฟ้ามีธุระด่วน ด่วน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 ต้องรีบไป
นางฟ้ารีบไปไหนครับ
นกฮูกบอกข่าวมาว่าให้ช่วยไปดูแลลูกหมีที่บาดเจ็บ เจ้าหนูมาก็ดีแล้ว ฝากดูบ้านด้วยนะ เมื่อวานน่ะ คิดสูตรสำคัญเพิ่งเสร็จ ไม่อยากให้ใครเข้าไปในบ้าน เธอเฝ้าอยู่ตรงหน้ารั้วนี้นะ เก็บผลไม้หวานๆพวกนี้ได้เลย ขอบใจมากนะจ๊ะ
ได้ครับ ผลไม้น่ากินจัง เฮ้ย ไปชวนนาคมากินด้วยดีกว่า
หนูไปชวนนาคเพื่อนรักมาเฝ้าบ้านเป็นเพื่อน หลังจากกินผลไม้จนหมดก็นอนพักผ่อน แต่นางฟ้าก็ยังไม่กลับมา
นี่นาค
หูมีอะไรเอ่ยมีอะไรกินเหรอ
ไม่มีอ่ะแต่ฉันว่าจะเข้าไปดูในบ้านนางฟ้าสักหน่อย
หืมนางฟ้าขอไม่ให้เข้าไปนี่นา
นิดเดียวนะ อยากดูนิดเดียว
นิดเดียว นิดเดียว ทั้งสองย่องเข้าไปดู
ดูนั่นสิ
ของกินหรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ดูเหมือน ดูเหมือน ดูเหมือน
ชี
ชีส
สเย้
เย้
ชีสคือเนยแข็งใช่ไหมะ
รสอะไรเนาะ เชสดา สโมกบลี
คืออะไรอ่ะ
ชื่อชนิดของเนยแข็ง ฉันน่ะเป็นหนูถึงรู้ดี แต่ นี่ กลิ่นไม่เหมือนสักอย่าง แต่หอมดี อยากชิม
ไม่ได้เป็นขโมยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ นางฟ้าใจดี เรามาเฝ้าบ้านให้ ขอเนยแข็งเป็นสิ่งตอบแทนไง <laughs> ลองชิมละ
งำหนูและนาคลองชิมสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเนยแข็ง กินไปยังไม่หมดก้อน ทั้งหนูและนาคก็ปวดท้อง ลงไปนอนบิดร้องโอยโอยโอย
โอ้
โอ้ย โอ้
โอ้
ย บุ้ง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 โอ้ย
บุ๋มบุ๋ม
โอ้แย่แล้ว เดี๋ยวนางฟ้าจะให้ยาบรรเทาอาการก่อนนะ นางฟ้ามาทันเวลาจึงไม่เป็นอันตรายมากไปกว่านี้
หนูขอโทษครับ
น่าขอโทษด้วยครับ แต่อยากรู้ว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปมันคืออะไรเหรอครับ
เธอกินเข้าไปทั้งที่ไม่รู้ว่าคืออะไรอย่างนั้นหรือ เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเธอทั้งสองไปเก็บสมุนไพรมาให้นางฟ้าก่อน แล้วจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ นางฟ้าให้หนูและนาคไปหาดอกไม้ชื่อต่างๆที่นางฟ้าบอกมารวม10ชนิด หนทางลำบาก บ้างสูงชันต้องป่ายปีนถึงได้ดอกไม้มา บางแห่งก็หวาดเสียวนิดๆ
อะไรเนี่ยมาทำไม
โอ้เหนื่อยจัง
ไม่รู้นางฟ้าให้เราเก็บดอกไม้ไปทำอะไรเนอะ หรือเอาให้เรากินเป็นยาแก้ปวดท้อง
เตรียมหม้อใบเก่ง เร่งกวนส่วนผสม ดอกไม้ชวนดม หอมกรุ่นชื่นใจ
รากไม้สองอย่างอีกทั้งสมุนไพร
น่าจะกินได้
น้ำขี้เถ้าต้องมี
ฮะ น้ำขี้เถ้า
น้ำขี้เถ้าเป็นด่าง เป็นส่วนผสมของ สบู่ยังไงล่ะ
เย้
งั้นเราก็กินสบู่เข้าไป
โดยที่ยังไม่รู้ว่าคือสบู่เราจะป่วยตายไหมเนี่ย
ไม่หรอก นางฟ้าได้ป้อนยารักษาแล้วตั้งแต่แรก แต่เธอทั้งสองต้องจำไว้นะ
ว่าไม่หยิบอะไรต่ออะไรกินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า
ไม่หยิบของที่ไม่ใช่ของตัวและไม่ได้รับอนุญาต
สบู่เหล่านี้เป็นสูตรดอกไม้10กลิ่นที่นางฟ้าลองทำขึ้น และเธอกับเธอจะได้ทดลองใช้เป็นรายแรก
อาบน้ำเหรอครับ
อาบน้ำเหรอ
หรือหนาว
คุณนอกว่ายน้ำแต่ไม่ชอบอาบน้ำอ่ะ
ลองสบู่หอมๆนี่สิ
หอมเย็นสดชื่น
หอมเย็น สดชื่นมากเลย